ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทดสอบ เครื่อง ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ รุ่น Kanto นะครับ KTPS 160 Auto นะครับ370 วัตต์ 220 โวลต์นะครับ เรามาทดสอบอันนี้เราดูดน้ำมาจาก สระนะครับแล้วก็มาพักไว้ที่โอ่งน้ำนะครับ โอ่งน้ำเสร็จแล้วเราจะใช้ ดูดจากโอ่งน้ำนะครับ แล้วก็ จะ เอาไปใช้ในบ้านนะครับตอนนี้เรามาทดสอบเราดูดน้ำจาก ระยะทาง 20 เมตร นะครับไม่รู้จะผ่านหรือเปล่ายังไม่ทดสอบอันนี้ลองทดสอบจากน้ำในโอ่งนะครับก่อนนะครับที่มีน้ำอยู่แล้วนะครับตอนนี้เรามาทดสอบนะครับดูดจากโอ่งระยะทาง 20 เมตรนะครับ ที่พักเก็บไว้นะครับ อันนี้เพิ่งทดสอบมานะครับ ลองทดสอบเปิดสวิตช์นะครับผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ลองดูครับ โอ้ใช้งานได้นะครับปกติแรงด้วยครับ โอเคครับอันนี้ก็คือระยะทาง 20 เมตรนะครับเราเดินท่อนะครับภายในบ้าน น้ำไม่ไหลนะครับ เป็นไงครับท่อน้ำ เนี่ยครับ ยาวเกือบ 20 เมตร 25 เมตรนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ เอามา ดูดจากในสระนะครับน้ำแล้วก็ วนมาที่ ถัง โอ่งน้ำเก็บพักน้ำนะครับ ระยะทางไกลเหมือนกันนะครับ ตามท่อไปนะครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ โอ่ง เราก็จะมาเก็บน้ำไว้ตรงนี้เนาะ นะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะ ถ่ายทำดูดจากสระนะครับผม